ฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะคะทุกคนฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะทุกคนอ่าโอเค มาเซนลุยนะเซนลุยนะลุยลุยนะคะทุกคนเช็คเสียงสิ โอเคเยี่ยมมากเสียงชัดนะคะอ่ะโอเค อ๋อเดี๋ยวปิดเสียงก่อน มาลุยเลยแล้วกันประเทศแรกที่จะพาคุณไปคือประเทศ เกาหลีนะคะจุดอ่อนของเกาหลีคือจุดเนี้ยอันนี้เป็นจุดวัด อันดับหนึ่ง ที่เป็นจุดด้อยของแต่ละประเทศแล้วมาดูว่าไทยจะสามารถส่งออกอะไรบ้างนะคะประเทศแรกคือเกาหลีจุดอ่อนของเกาหลีคือ ทั้งประเทศมีปัญหาเรื่องการมีบุตรยาก ทั้งประเทศมีปัญหาเรื่องการมีบุตรยากดังนั้นอะไรบ้างให้คุณทายมาอะไรบ้างที่จะสามารถทำให้ สินค้าไทยไปช่วยคนเกาหลีในเรื่องนี้บ้างกับเรื่องของการที่มีบุตรยาก แน่นอนบางคนตอบอาหารเสริมใช่ไหมคุณเซนถูกต้องเจ้าอาหารเสริมสวัสดีคุณแคลสวัสดีคุณรัฐการด้วยค่ะเนาะอาหารเสริมแต่ทีนี้